นี่คือหน่อของถุงเงินถุงทองตัวผู้ที่เกิดจากไหล ของต้นแม่ถุงเงินถุงทองตัวเมียนะคะเพื่อนๆค่ะถุงเงินถุงทองตัวผู้ ออกหลอดใบใหม่ให้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วนถุงเงินถุงทองตัวเมีย สรุปแล้วเข่งนี้ เป็นหน่อชิด ประมาณ4หน่อนะคะเพื่อนๆกำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพามาอัปเดตการเจริญเติบโตของถุงเงินถุงทองตัวเมีย ถุงเงินถุงทองตัวผู้นะคะที่ชำไว้ได้1อาทิตย์แล้วค่ะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนี่คือต้นถุงเงินถุงทองตัวผู้ที่แม่ดอลล่าแยกหน่อจาก ถุงเงินถุงทองตัวเมียนะคะเอามาชำใส่เข่งไว้นะคะเพื่อนๆผ่านไป1อาทิตย์เขา ให้หลอดใบใหม่มาแล้วนะคะนี่ค่ะนี่คือหลอดใบใหม่ของเขานะคะ ใบเดิม3ใบ ก็เหลือยังไม่เน่าอยู่1ใบนะคะ ส่วนใบที่เหลืองแล้วก็เน่าลงแม่ดอลล่าไม่ลอกกาบนะคะให้เขาเน่าเปื่อยตามธรรมชาติ เพราะว่าต้นของเขายังไม่แข็งแรงนะคะ จนกว่า เขาจะได้ใบใหม่มาสัก 3-4 ใบนะคะแม่ดอลล่าถึงจะ ลอกกาบของใบแบบนี้ออกนะคะจะไม่รอให้เขาเน่านะคะเพื่อนๆเมื่อเขาเจริญเติบโตได้ดีแล้วต้นนี้แม่ดอลล่าก็จะตั้งแม่นะคะเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อไป อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฝนตกทั้งอาทิตย์เลยนะคะ เข่งที่ชำถุงเงินถุงทองตัวผู้เนี่ยอยู่กลางแดดกลางฝนเลยนะคะเขาก็จะได้รับ ทั้งน้ำฝนได้รับทั้งแดดนะคะ เขาก็ ออกมาในสภาพอย่างนี้ค่ะ ลำต้นก้านของเขาก็เอ็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรค่ะน่าจะรอดนะคะ เพราะว่าหลอดใบใหม่มาแล้วแล้วก็จะมารอลุ้น เง่าของถุงเงินถุงทองที่แม่ดอลล่าฝังไว้จุดนี้นะคะเพราะว่าตอนแยกหน่อเนี่ยแม่ดอลล่าไปตัดเอา เง่าของเขาไปครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เลยต้องเอาเง่านี้มาชำคู่กัน รอลุ้นหน่อค่ะว่า หน่อที่เกิดจากเง่าถุงเงินถุงทองตัวผู้ จะเป็นถุงเงินถุงทอง ตัวผู้หรือไม่หรือว่าจะเป็นถุงเงินถุงทองตัวเมียนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ก็ แม่ดอลล่าก็พอใจนะคะที่ เขาให้หลอดใบใหม่มาแสดงว่า เขาเริ่มปรับตัวได้กับดินที่เอามาชำแล้วก็น่าจะ รากเริ่มเดินแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะก็มาลุ้นกันน่าผ่านไป1อาทิตย์ ส่วนถุงเงินถุงทองตัวเมียที่ปลูกพร้อมกันแต่ว่าเป็นหน่อชิดนะคะหน่อชิดกันสรุปแล้วนะคะเพื่อนๆกอนี้มีทั้งหมด4หน่อนะคะไม่ใช่2หน่อนะคะ การเจริญเติบโตก็ เร็วเร็วเหมือนกันนะคะเพื่อนๆทรงพุ่มออกมาแล้วแล้วก็หลอดใบใหม่นี่เพื่อนๆดู ลักษณะเป็นทรงผีเสื้อเลยนะคะ เนี่ย1หลอดใบใหม่ของ1ต้น1หลอดใบใหม่ของ1ต้นนะคะ แล้วก็1หลอดใบใหม่ของ1ต้นเนี่ยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ยังอุ้มท้องอีก1ต้นนะคะเพื่อนๆน่าจะสัก4หน่อหรือ3หน่อนี่แหละค่ะเพื่อนๆนี่เลย ก็เข่งนี้ น่าจะอลังการงานสร้างมากเลยนะคะถ้าฟอร์มมาเต็มเนี่ยไม่รู้ว่าขนาดของเข่งเนี่ยจะเหมาะกับ ถุงเงินถุงทองที่มีทั้งหมด3สีเง่าหรือไม่นะคะก็ต้องมารอดูนะคะ แม่ดอลล่าก็จะไม่เปลี่ยนเข่งด้วยค่ะจะใช้วิธีการ ให้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นมาจาก1ต้นก็เพิ่มขึ้นมาปริมาณเยอะขึ้นนะคะ ให้น้ำก็ปริมาณเยอะขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะลองดูค่ะ ว่า เขาจะโต ได้ขนาดไหนนะคะ ลักษณะของใบถุงเงินถุงทอง เข่งนี้นะคะเข้าลักษณะมงคลของถุงเงินถุงทองเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะผีเสื้อโบยบินเลยนะคะลักษณะ กัดสี ตลอดทั้งขอบเลยนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆ ใบนี้ก็เหมือนกันถุงใหญ่นะคะถุงใหญ่เบ้อเร่อเลยหางยาวด้วยนะคะ ผีเสื้อตัวนี้ก็ เหมือนกำลังกางปีกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะสวยงามค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะตัวนี้จะมีลักษณะที่ เป็นใบที่ยาวรีนะคะยาวแต่ว่า หูของเขาก็เป็นทรงผีเสื้อนะคะ ถุงลึกนะคะ ไม่ใหญ่แต่ถุงลึกนะคะหางยาวค่ะตัวนี้ ถุงใหญ่นะคะหางยาวค่ะ ตัวนี้คือ ถุงก็ ใหญ่ หางไม่ยาวมากนะคะหางรีบๆนะคะเพื่อนๆหางจิ๋วมากเลย ตลกอ่ะ <laughs> นะคะ การปรุงดินก็ ปรุงดินสูตรหมักใบไม้เนาะ3ส่วนปุ๋ยคอก1ส่วนนะคะแม่ดอลล่าก็พูดทุกคลิปนะคะถ้าไม่มีดินหมักใบไม้ก็ใช้ดินปลูกสำเร็จนะคะเพื่อนๆใช้ดินปลูกสำเร็จ3ส่วนปุ๋ยคอก1ส่วนนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอาถุงเงินถุงทองนี่ลงไปปลูกนะคะการปลูกใส่เข่งเนี่ย ตอนแรกนี่แม่ดอลล่าคิดว่าจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าต้นแม่2ต้นที่ปลูกใส่เข่งตอนแรกแม่ดอลล่าก็ตกใจว่าไหลเขาทะลุเข่งแล้วเขาจะเกิดหน่อหรือไม่นะคะคือตอนนั้นไม่มีประสบการณ์การเลี้ยงถุงเงินถุงทองเลยนะคะ ก็ เลยปล่อยให้เขาโตให้ไหลเขาทะลุเข่งแล้วค่อยๆแบบขุดค่อยๆดึงออกมา ชำนะคะกลับเป็นผลดีค่ะเพื่อนๆคือจะได้รู้ว่าไหลเขาออกเยอะขนาดไหนและตำแหน่งของไหลที่ออกนี่อยู่จุดไหนก็สามารถที่จะขุดลงไปแล้วก็ตัดไหล เอาออกมาชำแล้วก็ให้ต้นแม่ของเขาเจริญเติบโตต่อไปได้นะคะเพื่อนๆ คือได้ชมถุงเงินถุงทองนี่เป็นปีๆเลยนะคะ การปลูกใส่เข่งจึง มีข้อดีอย่างนี้นี่เองนะคะเพื่อนๆแล้วก็โยกย้ายไปมาได้สะดวกสบายค่ะนะคะ นี่เลยสวยๆถ้าขึ้นคู่กันนะคะถุงเงินถุงทองตัวผู้ ถุงเงินถุงทองตัวเมียก็ครบตามตำราเลยนะคะปลูกคู่กันนะคะคู่ผัวตัวเมียค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปชมหน่อของถุงเงินถุงทองที่กำลังสวยๆนะคะเพื่อนๆสวยจริงๆนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ หน่อของถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆที่ชำใส่ถุง oversize ค่ะ โอ้โหถุงนี้ใบสวยมากลักษณะเด่นของต้นแม่มาแล้วค่ะดู เข้าตามตำราเลยนะคะตอนนี้คือ 6 โมงจะครึ่งแล้วนะคะ6 โมงเย็นนะคะแสงจะหมดก็เลย ไม่เห็นสีทองชัดนะคะแต่แม่ดอลล่ามองด้วยตาเปล่านี่เห็นสีทองของ ใบถุงเงินถุงทองชัดมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ละลานตาเลยนะคะ การกัดสีนะคะเพื่อนๆ ปลูกถุงเงินถุงทองหน้าฝนนี่ปลูกเลยค่ะปลูกง่ายค่ะเพื่อนๆแล้วก็เบาแรงด้วยนะคะเพราะว่า บางวันเนี่ยฝนตกนะคะเราก็ไม่ต้องรดน้ำ แบบปลูกแบบไม่มีโรงเรือนก็เบาแรงไม่ต้องรดน้ำนะคะให้เขากินน้ำฝนไปนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะตอนนี้คือ บางส่วนก็จะมีน้ำยังค้างอยู่เลยนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายมีฝนตกนะคะนี่เลย คือเซตนี้ เปลี่ยนถุงดำได้แล้วแต่แม่ดอลล่ายังไม่ได้ทำนะคะคือเปลี่ยนให้เป็นถุงที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะเขาก็จะเจริญเติบโตได้แบบพุ่งพรวดเลยนะคะหรือ เอาไปลงกระถางได้เลยค่ะนะคะ นี่คือหน่อถุงเงินถุงทองอายุประมาณ4 เดือนนะคะเพื่อนๆค่ะที่แยกใส่ถุงดำไว้ค่ะ โตเร็วมากๆเลยนะคะ รากนี่ล้นถุงดำแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะรากลอยแล้ว เห็นไหมคะ รากเดินดีมาก แล้วด้วยความที่แม่ดอลล่าเนี่ย ปลูกหน่อของถุงเงินถุงทอง แบบ ใช้ดินเลยนะคะดินจริงๆเลยนะคะ มาปลูก เขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะอยู่มุมนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตการเจริญเติบโตของถุงเงินถุงทองตัวผู้นะคะเพื่อนๆที่แม่ดอลล่าแยกออกมาปลูกใส่เข่งได้1 อาทิตย์ก็เขาก็ออกหลอดใบใหม่ให้แม่ดอลล่า เรียบร้อยแล้วค่ะรากเขาน่าจะเดินได้ดีแล้วนะคะก็รอใบต่อไปว่า เขาจะออกหลอดใบใหม่ได้เร็วไหมนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ